ใครให้คุณขายเสื้อตัวนี้ให้เมียของผม วันๆเขาอยู่แต่บ้านรายได้ก็ไม่มีสักบาท คุณยังจะเอาเสื้อตัวละเป็นพันๆมาขายให้เขาอีก คืนเงินมาให้ผมเดี๋ยวนี้
อ๋อ ฉันจำได้แล้วค่ะ เมื่อวานผู้หญิงคนนี้เขามาซื้อเสื้อผ้าที่นี่ เขาบอกว่าเขาอยากได้เสื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ ทางร้านก็เลยแนะนำให้ ซึ่งปกติทางร้านก็แนะนำให้ลูกค้าเป็นประจำอยู่แล้ว และทางร้านก็ได้ลดราคาให้ลูกค้าด้วยนะ ใครจะไปรู้ว่าคุณจะไม่ให้เมียคุณซื้อ
นี่คุณ
เออคุณคะ
เออพอเถอะค่ะ ฉันคืนให้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่มีปัญหา เออป้ายราคาถูกดึงออกแล้ว คืนไม่ได้แล้วนะคะ
ฮะ อุ้ม นี่คุณตั้งใจดึงป้ายราคาออกใช่ไหมฮะ
นัดคะ แต่ว่าฉันไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่ตั้งสองปีแล้วนะคะ อีกอย่างก็จะถึงวันเกิดแม่ของฉันแล้วด้วย ฉันแค่อยากซื้อเสื้อให้แม่ใหม่ไม่ได้เหรอคะ
ผมว่าแล้ว ว่าเงินหนึ่งหมื่นที่ผมให้คุณใช้แต่ละเดือนทำไมมันถึงได้หมดไวจัง ที่แท้ คุณก็เอาไปใช้จ่ายให้คนในบ้านคุณใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
คุณรู้ไหมว่าเพื่อนของผมเขาก็ให้เมียเขาใช้เดือนละหมื่นเหมือนกัน แต่เมียของเขาวันๆไม่ได้ใช้จ่ายอะไร พอสิ้นปีมาก็เลยเก็บเงินได้ตั้งหลายหมื่น คุณก็หัดทำตัวเหมือนเขาบ้างไม่ใช่มาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบนี้
เอ่อสามีของคุณให้คุณใช้เดือนละหมื่น แล้วยังจะให้คุณเก็บเงินอีก วันๆค่าใช้จ่ายในบ้านก็ไม่ใช่น้อยๆ แล้วมันจะมีเหลือได้ยังไง แทบจะไม่พอใช้ด้วยซ้ำ คุณว่าไหมคะ
ใช่ เงินแค่นั้น มันจะพอใช้จ่ายในบ้านได้ยังไง แล้วยังจะให้ฉันเก็บเงินอีก แบบนี้มันจะเกินไปละ
อุ้ม ทำไมคุณถึงไม่ทำกับข้าวล่ะ กินแต่มาม่าแบบเนี้ยมันจะอิ่มได้ยังไง ดูสิผักก็ไม่มี ลูกชิ้นหรือเนื้อสักชิ้นก็ไม่มี แล้วผมจะกินได้ยังไง
เอ้า ก็คุณบอกให้ฉันเก็บเงินไม่ใช่เหรอคะ ก็ ถ้าฉันเอาเงินไปซื้อของมาทำกับข้าว เงินก็หมดอะสิคะ กินมาม่านั่นแหละ ดีละ ประหยัดดี อ้าว กินสิคะ
ผมไม่อยากกิน อุ้ม นี่ คุณเอาเสื้อผ้าทั้งหมดซักรวมกันเหรอ ผมบอกแล้วไงว่าเสื้อผ้าของผมกับเสื้อผ้าของคุณให้แยกกันซัก
ก็ถ้าฉันซักของคุณรอบนึง แล้วก็มาซักของฉันอีกรอบนึง ก็เปลืองน้ำสิ เปลืองไฟด้วย และอีกอย่างค่าน้ำค่าไฟก็ขึ้นด้วย ซักทีเดียวนี่แหละ ดีละ
โอ๊ย เออส่งดิส่งส่งส่ง ยิงยิงส่งส่งส่งดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยิงเฮ้ยยิงยิง อุ้มอุ้มนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยคุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ โอ้ย
ค่าไฟมันแพง ต่อไปนี้หลังสองทุ่มห้ามใช้ไฟ
เออ
อ่ะ นี่
เออ นี่มันคือ
ก็ให้คุณจุดเทียนไง จะได้ประหยัดไฟ อ่ะ
โธ่ กุญแจอยู่ไหนนะ อุ้ม คุณเห็นกุญแจรถยนต์ไหม
ฉันเอาไปเก็บไว้แล้วค่ะ
ฮะ
ต่อไปนี้ คุณไม่ต้องเอารถยนต์ไปใช้ทำงานแล้วนะ คุณใช้มอไซค์ไปนั่นแหละ จะได้ประหยัดค่าน้ำมัน
อุ้ม นี่คุณ
ทำไม ก็คุณเคยบอกฉันไม่ใช่เหรอ ว่าฉันใช้เงินฟุ่มเฟือย คุณอยากให้ฉันเก็บเงินบ้าง ตอนนี้ฉันก็ประหยัดแล้วไง คุณยังไม่พอใจอีกเหรอ
ผมแค่อยากให้คุณรู้จักใช้เงินบ้าง ไม่ใช่คุณประหยัดถึงขนาดนี้
คุณให้ฉันใช้เดือนละหนึ่งหมื่นบาท แต่คุณยังต้องให้ฉันเก็บเงินอีก คุณรู้ไหม ว่าเงินแค่นั้นน่ะ มันแทบจะไม่พอใช้จ่ายอยู่แล้ว แล้วฉันจะเอาเงินไหนมาเก็บ ฉันจะบอกอะไรให้นะ จริงๆแล้ว ฉันจะมีเงินเก็บหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับคุณ ไม่ได้อยู่ที่ฉัน
ฮะ ขึ้นขึ้นอยู่กับผม
ใช่ ถ้าคุณหาเงินมาได้หนึ่งหมื่นห้าพัน ฉันใช้ไปหนึ่งหมื่น คุณก็จะบอกว่าฉันใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณหามาได้หนึ่งแสนบาท ฉันใช้ไปหนึ่งหมื่น คุณก็จะบอกว่าฉันใช้เงินประหยัดใช่ไหมล่ะ มันอยู่ที่คุณว่าจะมีปัญญาหาเงินได้เท่าไหร่ แล้วอีกอย่าง ค่าใช้จ่ายในบ้าน ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าซื้อของเข้าบ้าน อะไรอีกตั้งเยอะแยะ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินหมด คุณคงไม่รู้สินะ หรือแกล้งไม่รู้ <laughs> มีเงินเท่ายาจก แต่อยากใช้ชีวิตอย่างพระราชา
เออ
ฝันเกินตัวไปไหม
เออ